เทศกาลสำคัญครับ ซื้อของขวัญให้ตัวเองให้คนที่คุณรักแล้วก็ครอบครัวนะ คริสต์มาสปีใหม่ ตรุษจีนหรือยาวไปถึงวาเลนไทน์เลยก็จัดกันไปได้เลยครับ กับตัวของคันนี้นะ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ปีใหม่ด้วยครับ สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมปัจจุบันหน้าตาหล่อนะครับหน้าหล่อมากๆครับ เข้ากับตัวของสีนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวของสีเทา ตัวล้อก็เช่นเดียวกันมาเดี๋ยวนี้นะรถสมัยใหม่ นิยมทำล้อให้มันมีหลากสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สามารถนะเวลา match กันกับในตัวของสีรถแล้วโอ้โหดูเข้ากันนะครับ สวยงามจริงๆครับโฉมนี้นะคลิปกันสาบสี่บานเดิมๆมีให้ครบแล้วปีใหม่ด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด ผมพาไปชมภายในกันหน่อยครับว่าใครที่มองหาโฉมนี้อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยครับไปไปดูกันครับ เชิญด้านในเลยครับผม mood tone อะไรต่างๆ ดูดีครับ แล้วก็ไฟก็เน้นในโทนของสีฟ้าหน้าจอดูใหม่ทันสมัยขึ้นนะครับพวงมาลัยเขา paddle shift ด้านหลังมาให้พร้อม ส่วนนี้อ่าส่วนนะครับในรุ่นของตัวนี้เขาจะเน้นโทนของสีดำเป็นหลักเลยนะครับผมดำตั้งแต่ตัวด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวที่ครอบเกียร์ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นคล้ายๆกับตัวลายไม้สีดำผมชอบแบบนี้มากกว่า โดยเฉพาะสีเบาะผมก็ชอบนะครับชอบมากกว่าตัวก่อนหน้าที่เป็นพวกน้ำตาลเข้ม แล้วก็ตัวสีน้ำตาลอ่อนอีกนะครับผมดำแล้วก็ได้เทาดูหรูหราดูดีด้วยคุณผู้ชม นั่งก็สบายนะครับไฟบนเพดานก็ แอล อี ดี ด้านหลังก็นั่งสบายเช่นเดียวกันครับผมเบาะมาให้ในโทนของสีเดียวกันเลยนะครับทั้งแถวนั่งที่สองแล้วก็แถวนั่งที่สามนะครับซึ่งยังคงความเป็นเอกลักษณ์พับแขวนซ้ายขวา สวยสะอาดแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูราคากันหน่อยดีกว่า คงอยากทราบอยากได้กันแล้วล่ะนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้โฉมแบบนี้ราคาเท่าไหร่ที่โตโต้คาร์ปะไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภายในรถสวยงามใช่ไหมน่าใช้ครับผมปีใหม่แบบนี้จัดราคาไปเลยครับผมกับราคาแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกต้องครับผม rate ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจพิมพ์มาได้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด สอบถามกันเข้ามาได้ inbox ได้ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม ติดต่อโตโต้คาร์มาได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ